และที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับก็คือลำโพงซีรีส์ใหม่จากค่าย Sony ในชื่อรุ่นว่า ULT Field หนึ่ง นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับผมสิ่งที่เพิ่มมาจากลำโพง Sony ในรุ่นก่อนๆนะครับก็คือปุ่มนี้เลยปุ่ม ULT นะครับจากที่เพื่อนๆได้เห็นกันมาก่อนหน้านี้นะครับกับหูฟัง Sony ULT Wear นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับกระแสตอบรับดีอย่างยิ่งนะครับกับเสียงเบสอันบึ้มบั้มนะครับและนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเป็น ULT Field เจ็ด นะครับแล้วเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของลำโพง Sony ULT Field หนึ่ง กันก่อนนะครับผมสังเกตเลยนะผมสำหรับ สอง สีที่เราเอามากันวันนี้นะครับก็จะมีสีดำนะครับแล้วก็จะมีสีขาวเป็นสี off-white นะครับแล้วก็จริงๆจะมีอีก สอง สีนะครับจะเป็นสีส้มแล้วก็จะมีเป็นสี Forest Gray นะครับมาดูกันต่อนะครับสำหรับภายนอกของลำโพงตัวนี้นะครับก็อันดับแรกเลยเราจะเจอกับตัววัสดุเป็นผ้าคลุมหุ้มทั้งตัวลำโพงนะครับตรงขอบๆนะครับก็จะเป็นฐานสำหรับรองรับตัว Passive Radiator นะครับทั้งสองฝั่งนี่เลยนะฮะถัดมานะครับมาดูปุ่มควบคุมกันก่อนนะครับตอนนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดลำโพงนะครับผม power แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวแสดงสถานะการชาร์จนะครับปุ่ม bluetooth นะครับผมอันนี้ต่อง่ายมาเลยแค่เราจิ้มทีเดียวก็สามารถ pair กับโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ mobile ต่างๆ ได้สะดวกสบายครับตัวนี้ก็จะเป็น Play Pause นะครับผมสำหรับควบคุมเพลงแล้วก็กดรับโทรศัพท์ได้ด้วยอ่าในเมื่อกดรับโทรศัพท์ได้นะครับแสดงว่าตัวนี้มีไมโครโฟน built-in มาให้ในตัวนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีฟีเจอร์ในการตัดเสียงก้องเสียงรบกวนนะผมสำหรับการสนทนามาให้ในตัวอีกด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์ของเรานะครับตัว ULT Power Sound นั่นเองนะครับปุ่มสำหรับเพิ่มเบสแบบกระหึ่มบึ้มบั้มนะครับอันนี้ก็จากที่เคยทดสอบกันมานะครับแค่เรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับผมเสียงเบสก็จะเพิ่มขึ้นมาทั้ง Impact แล้วก็ทั้งมวลเบสนะครับผมหลังลำโพงก็จะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จแบตนะครับผมเป็น ยู เอส บี Type C แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างที่ที่เราจะเห็นกันก็คือมีเชือกสำหรับร้อยห่วงตรงนี้นะครับเพื่อสำหรับหิ้วพกพาแล้วก็สามารถรัดคล้องตรงไหนก็ได้ครับผมเอาละครับเรามาต่อกันที่สเปคของลำโพงรุ่นนี้กันเลยนะครับผม Sony ULT Field หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม ครับผมแล้วก็มี Woofer หนึ่ง Tweeter หนึ่ง Passive Radiator สอง นะฮะส่วนชั่วโมงการใช้งานแบตเตอรี่นะครับก็จะใช้ได้ยาวต่อเนื่องเลย สิบสอง ชั่วโมงนะครับถ้าเราเปิด volume ครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็กดปุ่ม ULT Power Sound ไปด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นการใช้งานแบบเปิด volume เต็ม max นะครับก็จะใช้ได้อยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับสำหรับการกดปุ่ม ULT ไปด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักลำโพงรุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับเรียกว่าน้ำหนักกำลังดีนะครับผมพกพาง่ายการกันน้ำกันฝุ่นก็จะอยู่ที่ ไอ พี หกเจ็ด นั่นเองนะครับก็เป็นระดับท็อปของลำโพงพกพาในยุคนี้เลย สามารถเชื่อมต่อเป็น Stereo Pair นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบการฟังแบบมีมิติหน่อยนะครับ ก็จัดไป สอง ตัวกันได้เลยนะครับผม สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Sony Music Center นะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อ Stereo Pair แล้วก็ปรับ อี คิว ในแอปกันได้ด้วยนะครับ ใช้งานกันได้อย่างสะดวกสบายนะผมครบจบในที่เดียวครับสำหรับเรื่องคุณภาพเสียงของ Sony ULT Field หนึ่ง นะครับ บอกได้เลยว่าได้ทำการอัปเกรดมาจากซีรีส์ เอ็กซ์ บี นะครับผมให้ตัวนี้นะครับสามารถขับเสียงกลางออกมาได้อย่างละเมียดละไมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเสียงเบสที่กระชับฉับไวมากขึ้นนะครับ สามารถให้ตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ในการขับตัว Passive Radiator ของเรานะครับ และเขาก็จะมีเทคโนโลยี Sound Diffusion Processor นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี ดี เอส พี ภายในตัวลำโพงนี้นะครับ เพื่อขยายขอบเขตในการกระจายเสียงของลำโพงให้ไปได้กว้างไกลยิ่งขึ้นนะฮะ ส่วนตัวผมนะครับอบอกเลยว่าผมประทับใจในเรื่องของเสียงกลางที่ได้ทำการอัปเกรดมาจากซีรีส์ เอ็กซ์ บี นะครับ แล้วก็เสียงเบสที่มีความบึ้มบั้มตึบตับมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ในไซส์ขนาดนี้เรียกว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่านะผมกับเสียงของลำโพงรุ่นนี้นะครับ ว่าจะเจ๋งแจ๋วขนาดไหนไปกันเลยครับ
Oh, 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 oh. I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again.
One, two, make you wanna. Uh. Yeah, yeah. Okay, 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 okay. Now, have you ever been with a player? Take you downtown where they treat me like the mayor. Take you to the crib where you take it upstairs.
What's upstairs?
Shit, I'ma show you later. Don't need a spatula, everything catered. Extra flavor. Go ahead, sprinkle some truffle on your mashed potatoes. I'm trying to love you. Is you gonna love me back? You only get what you give. Ain't you heard of that? Look here. I don't ask for much. You know what I want. I just want what's fair.
Huh. I'll bring that fire and
A stranger came in from the night, and he stood as if lost in a dream. His smile was as sad as a true love denied, and his voice was a song in the wind. I have traveled for many a mile, and my journey I cannot delay. But I must rest for a while, for I'm weary and cold, and tomorrow I'll be.
เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ Sony ULT Field วัน นะครับผมเสียงที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็บอกเลยว่ายิ่งเราได้กดปุ่ม ULT Power Sound เข้าไปนะครับ เสียงยิ่งกระหึ่มบึ้มบั้มเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับแต่จะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวหูฟังที่ได้ออกมาก่อนหน้านี้นะครับกับลำโพงตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นโทนเสียงเดียวกันเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบหูฟังอยู่แล้วก็อาจจะตกหลุมรักลำโพงตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะฮะก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของปุ่ม ULT Power Sound นะครับตัวหูฟัง ULT Wear นะครับสามารถกดปุ่มได้สองระดับ แต่ว่าตัวลำโพงครับตัวนี้ก็จะสามารถกดได้เพียงหนึ่งระดับนะครับผมก็ ให้เสียงที่มี Impact มีมวลที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ฟังได้สะใจมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาลำโพงพกพาไซส์กำลังดีนะครับเราสามารถหยิบจับได้ ง่ายสะดวกนะครับผมรวมถึงให้ซุ้มเสียงที่มีความอิ่มเอมนะครับผมได้เสียงกลางที่มีความชัดแต่นุ่มนวลนะครับผมไม่แข็งไม่บาดหูนะครับเสียงแหลมมีความ smooth นะครับผมเสียงเบสมีความแน่นตึบตับบึ้มบั้มในตัวนะครับผมอันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งลำโพงที่ผมนำไปทดสอบที่บ้านแล้วนะฮะก็เรียกว่าทางคุณแฟนนะครับชอบอย่างมากเลยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับผมของ Sony ULT Field วัน นะครับอยู่ที่ตัวละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะครับถ้าใครสนใจจะทดลองฟังนะครับก็เชิญเข้ามาได้ที่ร้านmunkong Audio Cafe นะครับถ้าใครที่สนใจลำโพงตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ munkong gadget ดอท คอม นะครับก็มีจะเป็นช่องทางที่เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับในการช็อปนะครับผมก็สามารถเลือกใส่ตะกร้านะครับแล้วก็กดจ่ายเงินนะครับมีช่องทางให้เลือก จ่ายมากมายนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บปลายทางได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะแล้วก็ขอฝาก Sony ULT Field วัน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมก็ไปช็อปกันได้เลยนะฮะที่ร้านมั่นคงครับผม